เรื่องเล่าเช้านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
น้องจอย
ะ
ะ
ลิลนีนะครับเรามาเริ่มต้นข่าวไม่ดีเท่าไหร่นะครับคุณรองข้อมูลคดี
ค่ะ ค่ะ ก็เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะคะ ก็ทีมงานเราได้มีโอกาสไปเยี่ยมแม่ทุมที่โรงพยาบาลนะคะ ตอนนั้นค่ะพ่อรองบอกว่าอาการเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ แต่เมื่อวานนี้ค่ะพ่อรองบอกว่า คุณหมอได้พูดกับทุกคนในครอบครัวนะคะ ว่าให้เริ่มทำใจเอาไว้บ้างค่ะ เพราะว่าระยะนี้นะคะ อาการของคุณแม่ทุมเนี่ยก็จะดีๆทรุดๆสลับกันไปค่ะ คือลักษณะอาการของแม่ทุมนะคะ เหมือนกับว่าสมองเราเนี่ยเป็นโรงไฟฟ้าค่ะ ก็ต้องจ่ายไฟเนี่ยไปเลี้ยงตามส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ แต่ว่าพอมันพังเนี่ยก็ทำให้ส่งไฟไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆ ได้น้อยลงค่ะ ไฟที่ว่างเนี่ยก็จะค่อยๆดับไปทีละดวงทีละดวง จนดับทั้งหมดของร่างกายค่ะ ค่ะพ่อรองก็บอกว่า ตัวเองเนี่ยเป็นเหมือนร่างกายนะคะ ส่วนแม่ทุมเนี่ยคือหัวใจของพ่อค่ะ ถ้าวันหนึ่งขาดหัวใจไปก็ไม่รู้ว่าร่างกายจะอยู่ได้ยังไงค่ะ อันนี้ก็ ทุกคนในครอบครัวอยากทำให้ดีที่สุดค่ะ อันนี้มีเสียงสัมภาษณ์ค่ะ
เขาบอกว่าต้องทำใจอะนะเพราะไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นวันไหนตอนนี้ห่างหมอไม่ได้เพราะเขาเจาะคอใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่ ซึ่งเราไม่รู้เขาหลับหลับดึกดึกกลางคืนบางวันหัวใจมันจะหยุดเต้นก็มียังทำไม่ได้ อะไรมันยังไม่เกิดเราไม่สามารถจะบอกอะไรได้แต่เราก็ต้องทำหน้าที่เราให้ดีที่สุดพ่อกับแม่เนี่ยมันอยู่ด้วยกันมานานมาก ผ่านร้อนผ่านหนาวมานานมากจนกระทั่งเวลานี้เราเหมือนคนคนเดียวกันแล้ว พ่อคือร่างกายส่วนแม่คือหัวใจ ถ้าหัวใจมันเป็นอะไรไปพ่อไม่มั่นใจว่าร่างกายมันจะอยู่ได้ยังไง
เป็นกำลังใจให้นะครับ ยังไงก็ต้องสู้นะฮะ
ค่ะ
พี่ทุมเป็นคนที่ใจสู้
ใช่
ค่ะ
นะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ
กำลังใจดีด้วยค่ะ
แคทริยา